หลุมนี้หลุมนี้มีลุ้นนะครับ เหรียญสิบนะครับผม แม่กุญแจ โหจบกันเลย ปืนไก่นี่มากเลย นี่ครับ โอ้โหหลอกกันได้ ฝาน้ำอัดลมสนิม จะโชว์ซะหน่อย ของหายากครับ แหวนหลวงพ่อวอกนะครับ หลวงพ่อวอกเกิลนะครับผม หายากสนามหนึ่งบางทีก็ไม่เจอนะครับรุ่นนี้ ตอนนี้เราอยู่สนามโรงเรียนนะครับวัดทางกลางนะครับนี่ ตรงนี้อยู่ในกลางนี่เลย ที่ปีนตะข่ายครับ นี่ กบให้เขาตลอดนะครับถ้าขึ้นมาแล้ว ครับนี่ ห้าบาทเหรียญใหม่ด้วยนะครับ เหรียญ เหรียญบาทต้องเข้าแล้ว นะ นาทีนี้บาทหนึ่งก็เอานะครับมีค่านะครับ หยอดน้ำกินได้นะครับบาทหนึ่ง โอ้โห ห้าบาทซะที่ไหน สองบาทนะครับ แทนแทนแทน นี่ เหรียญห้าจริงๆนะครับ ห้าบาท ห้าบาทโอ้โหนี่ตาเปล่าเลยครับ ไม่ต้องขุดเลย นี่ โอ้โห เจอจนได้นะครับเหรียญสิบ นี่ ข้างสนามฟุตบอลนะครับผมสิบบาทเราเจอแล้ว เหรียญห้านะครับ อันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าเวลาคนมันดูฟุตบอลนะครับ มันก็จะต้องนั่งแถวห่วงยางเนี่ยเราก็มาเดินแถวนี้ครับขอบห่วงยางกระเป๋าตัง คนนั่งหันหน้านู้นเปล่าเหรียญมันจะร่วงเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูอันนี้ไม่รู้ว่าจะใช่เปล่า แต่น่าจะใช่ นี่ขึ้นมาแล้ว มันจะไม่ลึกนะพวกเนี้ย ประมาณนิ้วหนึ่ง ลึกสุดนะครับถ้าไม่มีใครไปย่ำนะครับ นี่ครับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เดินก็ลองเนี่ยสนามฟุตบอลนะสนามเด็กเล่นนะได้แน่ๆนะครับผม นี่ เรียบร้อย สองบาท สองบาทกับเหรียญสิบจะคล้ายกันเพราะมีตรงกลางจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรสีเหลืองๆแบบนี้เหรียญสิบจะเป็นสีเหลืองสองบาทเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่าดีจะขึ้นเหมือนกันนะครับเหรียญ สิบกับเหรียญสองบาทนะครับผม โดนหลอกตรงนี้ฝาน้ำอัดลมก็เยอะนะครับได้แล้วอันนี้ ห้าบาทนะครับผม แล้วมันลุ้นเหรียญสิบหรือเปล่า โอ้โห ใช่เลย จะไม่ค่อยลึกมากนะครับไม่เกินไม่เกินนิ้วลงไป นะครับ นี่ โอ้กลมกลืนกับดินมากเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ย เลยต้องมีนี่ครับตัวจี้ตัวแดงตัวนี้นะครับ งั้นหาไม่เจอมันสีเดียวกันกับดินเลยเหรียญนะ ว้า เนี่ย สบายละวันนี้ ได้สามสี่เหรียญแล้วได้มั้งเนี่ย ลุ้นเหรียญสิบครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเดินหาเหรียญสองเหรียญนะครับโรงเรียนแรกนะครับวัดเสาธงใหม่นะครับโรงเรียนที่สอง โรงเรียนวัดทางกลางนะครับเครื่องที่ใช้ก็เป็นซิมเพกพัดนะครับ อ่า มาดูกัน สองโรงเรียนก็ เดินไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่ง วันนี้เดินได้สองร้อยนะครับ สองร้อยสิบสองบาท นะครับแล้วก็นี่ครับ ของหายากครับ แหวนหลวงพ่อวอล์กนะครับ หลวงพ่อวอล์กเกิล นะครับผม หายากสนามหนึ่งบางทีก็ไม่เจอนะครับรุ่นนี้ วันนี้ได้ทั้งหมดสองร้อยสองบาทนะครับผม ก็ เครื่องมือ ซิมเพกนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ลงน้ำได้นะครับ โอเคก็จบกันมาแล้วนะครับทริปเดินสามชั่วโมงครึ่งได้มาสองร้อยก็ถือว่า โอเคนะครับเพราะผมไปส่งแฟนที่โรงงานบางปะหันแล้วผมก็ขับรถกลับก็เลย หาระหว่างทางกลับบ้านหาค่าน้ำมันนะครับผม ขอบคุณครับ